บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาพินิมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตะโครสะเสนมารัง ทานาทิธรรมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมวิตาสัพพรติง โครัมปนาละวะกะมัคขามรถายะคัง คันติทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงกชวรังอติมตะภูตัง ทาวกิจกรรมสนีวสุทารุนันตัง เมตตัมบุเสกาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขขามติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปัทังคุลิมละวันตัง อิทิปิสังขะตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคัพพินียติจายะ ทุทธวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะมนังอติอันธภูตัง ปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขหะทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตปิพุทธชยมังคละอัตถกถายโยวาจโนเทเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกาวิวิธัญจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนโรสปัญโย มหากรุโกนาโทหิตายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุตชยมังคะเลชอปาราชิตาปาลังเกสีเซปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตะ สุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตเทปทักขิเนภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเตภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเตภวนุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเต